สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง สรุปบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้นะครับ How to Fail นะครับ ทุกสิ่งที่ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดโดยคุณอลิซาเบธเดย์นะครับ สโตอิกนั้นให้ความสำคัญนะครับ กับการที่จะรับมือแล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคชีวิตได้นะครับ เราจะให้วิธีคิดที่ถูกต้องครับ เพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นนะครับ นี่เป็นผมว่านะ เป็นปรัชญาที่มีไว้สำหรับนักสู้ครับ มีไว้สำหรับผู้ชนะครับ เพราะว่าถ้าคุณศึกษาสโตอิกให้ดีนะครับ แล้วก็อย่างน้อยนะ ติดตามช่องนี้ ผมจะนำเสนอแนวคิดหรือ mindset ของสโตอิกที่ทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจในการสู้มากขึ้นครับเข้าใจธรรมชาติที่ชีวิตมากขึ้น แล้วก็เอาชนะอุปสรรคได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็มีความยืนหยัดอดทน มุ่งมั่น มากกว่าคนทั่วไปนะครับ เพราะว่าสโตอิกนั้นจะเป็น mindset ของคนส่วนน้อยครับ ซึ่งมีศักยภาพที่จะเป็นผู้ชนะ แล้วก็มีความสุขใช้ชีวิตราบรื่นกว่าคนทั่วไปนะครับ เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นคือผมก็ทำเป็นซีรีส์หลายชุด ผมก็ทำเป็นเซตเอาไว้นะว่าจะพูดถึงอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องราวของ obstacle อุปสรรคและความล้มเหลวก็จะเป็นอีก section หนึ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ นี่ครับ คือมนุษย์เราอะนะ คนทั่วไปถ้าเราไม่พยายามเนี่ย ถ้าไม่เจออุปสรรคเราจะกลายเป็นคนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเราเจออุปสรรค เจอความท้าทาย เราจะกลายเป็นคนใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีและแกร่งกว่าเดิมนะครับ กลับมาดูนะครับ 10 ประเด็นจากเล่มนี้นะครับ How to Fail นะครับเขาบอกว่า 1. ความล้มเหลวนั้นเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ทุกคนต้องล้มเหลวในบางเรื่องบางจุดแน่นอนครับ สิ่งสำคัญนั้น สิ่งแยกแยะว่าใครชนะใครแพ้คืออะไรครับ การเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วก็ move on นะฮะ 2. อย่ากลัวที่จะล้มเหลวครับ เพราะว่าความล้มเหลวนั้นเป็นบันไดสู่ความสำเร็จนะครับ ถ้าคุณไม่กลัวความล้มเหลวนะ คุณก็จะกล้าเสี่ยงครับ แล้วก็กล้าทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็คุณจะกลายเป็นเนี่ยคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมครับ มีเวอร์ชั่นดีกว่าเดิมครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ ความล้มเหลวนั้นข้อ3นะครับ ความล้มเหลวอาจเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันสอนให้คุณเข้าใจความยืดหยุ่นครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนครับ แล้วก็รู้วิธีรับมือความพ่ายแพ้นะครับ มันทำให้ผมนึกถึงนี่นะคำคมของจิมโรนนะ แมสเนี่ยหวังว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นครับ แต่ว่าผู้ชนะจะหวังว่าเขาจะต้องเก่งขึ้นครับเจอเรื่องเดียวกันนะครับ แต่แมสเนี่ย หวังว่ามันจะง่ายครับแต่ ผู้ชนะจะหวังว่าเขาจะเก่งเขาก็จะใหญ่กว่าปัญหาพูดง่ายๆนะครับ แมสหวังว่าปัญหาจะลดลงครับแต่ว่า ผู้ชนะจะหวังว่าเขาจะมีทักษะ ที่มากขึ้นครับ แมสหวังว่าอุปสรรคจะลดลงครับแต่ว่า ผู้ชนะจะหวังว่าเขาจะมีปัญญามากขึ้นหมายว่า ผู้ชนะนั้นเขาจะ ทำตัวให้ ใหญ่กว่าแล้วก็มีพลัง มากกว่าปัญหามากกว่าอุปสรรคเสมอครับนี่เป็น mindset ของผู้ชนะซึ่งผมว่า เป็น mindset เดียวกับ Stoic เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ย Stoic จะมองว่าความล้มเหลวนั้นมันสอนเราครับ มันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติพยายามไกด์ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ ข้อ 4 ครับอย่าจมอยู่กับความล้มเหลวคุณครับจงเรียนรู้และ ก้าวต่อไปครับอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวนั้น limit ชีวิตคุณฮะ นี่เป็นสิ่งที่ต่างเหมือนกันนะคือ mass เนี่ยจะให้ความล้มเหลว limit เขาครับ แต่ผู้ชนะ จะไม่ยอมครับ เขาจะมองว่าความล้มเหลว คือสิ่งที่เขาต้องเหยียบครับนะฮะ เขาต้องเหยียบเพื่อดันให้เขาขึ้นไปข้างบนให้ได้ครับเข้าไปข้างในแต่ว่า แมสจะให้ความล้มเหลวนั้นกดเขาให้ต่ำลงครับนะฮะจำกัดเขาให้อยู่แค่นั้นฮะนี่เป็นความต่าง เป็นเรื่องของ growth แล้วก็ fix mindset ได้เช่นกันนะครับ ข้อ 5 ครับ จงฉลองความสำเร็จคุณฮะ เมื่อคุณทำสิ่งใดสำเร็จนะ จงฉลองครับเพราะว่าคุณจะได้ มีแรงบันดาลใจครับแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งกับ ศักยภาพตัวเองครับสำคัญนะครับเรื่องนี้ผมว่า ผู้คนส่วนใหญ่นั้น มักจะไม่ฉลองตัวเองครับแต่จะรอให้คนอื่นมาฉลองครับเพราะว่าเราต้องการการยอมรับจากคนอื่น แท้จริงแล้วนั้น คนที่คุณควรยอมรับ ให้ได้ก่อนคือตัวเองครับ ถ้าคุณไม่รักตัวเองเนี่ยและคุณรอให้คนอื่นมารักนะลำบากแล้วครับคุณมีปัญหานะฮะสำเร็จ ฉลองตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็น พากินข้าวดีๆพากินร้านอาหารดีๆเลี้ยงข้าวสิ่งคุณชอบเนี่ยเลี้ยงตัวเองก่อน เป็นเสี่ยสายเปย์ตัวเองครับ ถ้าคุณเป็นเสี่ยสายเปย์ตัวเองเนี่ยนะผมว่าคุณจะเป็นคนที่ มีบุคลิกภาพมี attitude ที่ มีความหนักแน่นแล้วก็ มีความรับผิดชอบสูงขึ้นมาทันทีฮะ ต่อมาครับข้อ 6 จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวกนะครับ สำคัญนะครับเพราะว่า คนที่รายล้อมคุณนั้นจะ ส่งอิทธิพลต่อความคิดคุณฮะดังนั้นเนี่ย เลือกนะครับ จงให้ตรวจสอบให้แน่ใจว่า คุณอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เชื่อคุณแล้วก็สนับสนุนให้คุณไปสู่เป้าหมายนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ ออนไลน์ช่วยได้นะครับ ติดตามนะ ติดตาม Twitter คนที่ เขาสำเร็จหรือคนที่ให้แรงบันดาลใจคุณความสำเร็จครับ ติดตาม Facebook จริง Facebook ช่วงนี้ก็ไม่ดีนะ ผมรู้สึกว่า Facebook เนี่ย มันเน้นโฆษณามากเกินไป มันยัดเยียดมากเกินไปนะผมยังคิดว่า Twitter ดีครับนะฮะ Twitter ดี YouTube ดีฮะสองอย่างเนี่ย Facebook น่าจะเริ่มถึงคราวเสื่อมนะผมมองนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจริงนะฮะ ต่อมาครับข้อ 7 อย่าหยุดฝันนะฮะ อย่าหยุดฝันฮะอย่ายอมแพ้ครับนะฮะ อย่าเลิกล้มที่จะไล่ล่าตามความฝันนะครับ เพราะว่า ความฝันนั้นมันเป็นสิ่งที่โอเคละตอนนี้อาจจะอยู่ไกลเกินเอื้อมครับ แต่ว่าถ้าคุณทำตามกระบวนการที่จะเดินไปสู่ความฝันได้นะ ถึงแน่นอนครับ จงแบบหยุด โฟกัส ว่ามันอยู่ไกลแค่ไหนครับ แต่จงโฟกัสว่าฉันจะก้าวไปข้างหน้า เรื่อยๆ ทีละก้าวได้อย่างไรครับนะฮะ โฟกัสกระบวนการ ซึ่งพวกนี้สโตอิกก็สอนเช่นกันนะครับ ต่อมาครับข้อ 8 จงใจดีตัวเองครับ จงใจดีกับตัวเอง เป็นเพื่อนตัวเองฮะ ทุกคนทำความผิดพลาดได้ครับ แต่ว่าน้อยคนนักที่จะ ไม่กดดันตัวเองนะฮะน้อยคนนักที่จะ ไม่โทษตัวเองครับนะ โอเคละ การโทษตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณต้องรู้ว่า คุณพยายามมามาก แค่ไหนล่ะคือ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับสโตอิกก็ ผมจะชอบเปรียบเทียบกับการยิงธนูนะ นักยิงธนูเนี่ยของสโตอิกนั้น เขารู้ว่า สิ่งที่เขาทำได้ดีสุดคือกระบวนการครับคือการง้างธนูเล็งให้เข้าเป้าแล้วก็ เพ่งสมาธิแล้วก็ปล่อยลูกธนูครับ หลังจากที่ปล่อยธนูแล้วเนี่ย มันจะเข้าเป้าหรือไม่เข้านั้น เป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ละ ถ้าเรา กลับมา ตรวจสอบตัวเองนะว่ารีวิวตัวเองว่าจริงๆเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังนะ ถ้าทำดีที่สุดแล้วแต่ผลลัพธ์มันไม่ดีตามที่เราคาดหวังนั้น ก็อย่าได้ทุบตีตัวเองครับ จง ให้กำลังใจตัวเองว่าอย่างน้อยเนี่ย เราก็ตั้งใจนะแล้วก็ทำดีสุดแล้วนะแค่นี้ฮะ จงใจดีตัวเองครับอย่าได้ทุบตีอย่าได้โทษแล้วก็อย่าได้ วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองมากเกินไปนะฮะเพราะว่า คนที่อยู่คุณ ตลอดกาลตลอดเวลาก็คือตัวคุณเองนะครับถ้าคุณ มีการ สงสัยในตัวเองถ้าคุณวิจารณ์ตัวเองนะคุณจะกลายเป็นคนที่มีความทุกข์นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพจะลดลงครับนะ เรื่องนั้นนะครับ จงเป็นเพื่อนที่ดีตัวเองครับ ต่อมาครับข้อ 9 นะครับ คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้นะครับ อย่าอายครับถ้า คุณอยากสำเร็จนั้น บางที คุณต้อง ขอคำแนะนำจากคนอื่นครับนะฮะ ง่ายๆครับถ้าไม่สามารถยิงก็ออนไลน์ครับผมชอบใช้คือผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบที่จะ รับผิดชอบช่วยตัวเองนะผมจะค้นออนไลน์ว่าทีเนี้ย ถ้าเราเจอปัญหานี้นะ คนอื่นเขาทำยังไง คนที่สำเร็จใน way เนี้ยเขาทำอะไรบ้างเขามี step อะไรบ้างเนี่ย เรียนรู้ครับค้นออนไลน์ไปเลยครับ ตาม Twitter ครับดู YouTube เนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะ สุดท้ายครับ จงเชื่อมั่นในตัวเองครับนะฮะ คุณมีศักยภาพที่จะบรรลุทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ จงเชื่อมั่นแล้วก็ อย่าได้ล้มเลิกความฝันคุณนะครับ มนุษย์นั้น ทุกคนนะครับ มีศักยภาพนะครับเรามี ธาตุแท้เรามีเหมือนกับ อะตอมของพระเจ้าอยู่ในตัวนะครับ ทุกคนเป็นพระเจ้าได้นะครับ เพียงแต่ว่าน้อยคนนักที่จะ ยอมรับว่าตัวเองนะมีเสี้ยวของพระเจ้าอยู่ในตัว คุณต้องเชื่อมั่นครับว่าคุณ เป็นลูกหลานพระเจ้า และคุณสามารถทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ถ้าคุณมีความตั้งใจอย่างจริงจังนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่ได้จากเล่มนี้แล้วผมก็เอามาเอาสโตอิกมาแทรกนะครับซึ่งสโตอิกนั้นก็ ให้ความสำคัญเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับถ้าสนใจประเด็นเกี่ยวกับนี้นะติดตามช่องเลยครับเดี๋ยวผมจะมาเอาเรื่องประเด็นเหล่านี้มาแชร์ฟังต่อไปนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ